สวัสดีครับอยู่ผม Mr songkham นะครับกลับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ก็เข้าเกมมาตอน สิบโมงเช้าเนี่ยมีอะไรเซอร์ไพรส์เรานั่นเองนะครับโอ้โห login เซอร์ไพรส์ว่ะ โอเคแต่นี่ยังไม่เป็นสิ่งที่สำคัญมากนักสิ่งที่สำคัญก็คือนี่นะครับทุกคนช่วงสุ่มอีเวนต์ดาวตกนะครับได้เวลาลุยกดลุยจากตรงนี้เลยนะครับดวงจะได้ดีๆจัดไปฮะ ดาวตกเฮ้ย สองอันเองเหรอ โอ้ได้แค่สองอันนะครับสำหรับ ไอ ดี หลักของเรานะผมเก็บไปทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบคอนนะครับโอ้โหได้สองลุง แย่เกินปุยมุย แย่มากเลยได้แค่นี้ผมคิดว่าจะได้รางวัลที่หนึ่งที่สองซะแหละ หรือว่าปอดกระรับยังไม่มีนะเดี๋ยวหาว่าผมแบบจกตาอีก <laughs> เอ้ยโครงการนี้เราล้มเหลวเนี่ยครับเก็บน้อยหวังรางวัลใหญ่ครับล้มเหลวนะโครงการนี้นะครับ เป็นการสุ่มจริงๆนะเกมไม่ได้ล็อกไว้ว่าเก็บน้อยเก็บเยอะนะครับแต่ ส่วนมากเก็บน้อยก็จะได้สองลุงแบบนี้แหละครับนะ ก็ถือว่าไม่เลวนะครับอ่านี่เก็บน้อยนะ คือเราต้องแบบดูว่าเราต้องการอะไรนะถ้าเราอยากได้ตั๋วกระชาติต้องการวัตถุดิบเป็นอะไรพวกเนี้ยกบอะไรพวกนี้ก็เก็บไปเยอะๆดีกว่านะครับเก็บแม็กจะดีมากเลยแต่ถ้า เราอยากแบบมีโชคไปลุ้นสองดาวลุงแบบนี้เก็บน้อยๆนะครับได้ลุ้นมากกว่าจะไปครับผมทุบทั้งหมดปัง นี่ผมก็ได้มา สามใบนะครับอันนี้เออสามใบนี้หกอันนะครับ อะไรต่อไปรางวัลที่หนึ่งไหมรางวัลที่หนึ่งโอ้โหรางวัลที่สี่ว่ะ โอเคได้กบมาหนึ่งตัวละกบม่วงนะครับอุ้ยเอาแล้วต่อไปรางวัลที่สองแน่นอนรางวัลที่ ที่โอ้โหรางวัลที่สาม แย่เลยทีนี้ โอเคเราก็ได้แค่รางวัลที่สามมานะครับในดีหลักโอ้โห ถือว่า โหดร้ายเกินไปไหมก็ปกติในเกณฑ์อยู่แล้วเก็บน้อยได้ประมาณนี้ผมก็อืม โอเค ก็ถือว่าไม่ค่อยแบบเลวร้ายเท่าไหร่นะครับโอ้โหที่จริงก็อยากได้รางวัลดีแหละนะ ไปนี้เราเอาตั๋วกระชากที่เราได้มาไปเปิดกันเลยเนี่ยคนที่เก็บเยอะก็จะได้ตั๋วบางคนอาจจะถึงแบบ เจ็ดสิบแปดสิบ ก็เป็นไปได้นะครับก็ตั๋วมาลงตู้ตรงนี้ต่อนะครับเออถ้าได้มูลกระปะมาก็โอ้โหไม่เป็นไรไม่เสียใจที่เราไม่ได้รางวัลที่สองที่หนึ่งนะครับดีใจมากกว่าที่เราได้มูลคาปะนะครับแต่ว่า ผมนี่น่าจะยังไม่ได้มูลคาปะหรือเปล่าเนี่ยดูทรงละ คือไม่ออกเลยดีตัวเองเนี่ยเข้มจ้าเลยมาเถอะ ขอร้องเลยมูลคาปะ ถ้ามูลคาปะมาผมอาจจะเล่นเกมนี้ทุกวันอย่างเงี้ยเออไม่ออกผมก็ไม่เล่นทุกวันละไว้มาอึ๊บอืมจบกันครับผมแยกย้าย <laughs> โอ้ไม่ได้นะครับใครได้รางวัลดีๆยังไงคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับเฮ้ยลืมไปนะวันนี้เราไปเล่นทอยลูกเต่าดีกว่านะครับผมจะมาขิงตารางไงครับ ดูตารางผมดีโคตรเฟี้ยวอะครับตอนแรกผมก็เป็นตารางไก่ๆอยู่นะพอผมแบบหมุนๆไปแล้วมันอ่าเข้าเส้นชัยไปอีกครั้งหนึ่งเส้นชัยใช่ไหม ตรงที่สลับอะนะแล้วมันก็เปลี่ยนมาเป็นหน้ากระดานเนี้ยไม่รู้ว่าผมจะได้กบเก้าดาวไหมกระดานนี้นะครับโอเค ผมได้ไปทำการฟาร์มมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปลองหมุนกระดานดูนะครับว่าเราจะได้กบเก้าดาวไหมเนี่ยขอกบเก้าดาวเลย จะไปครับผมไม่รู้ว่าเราแบบได้รางวัลแล้วมันจะรีไหมไงเอาปบโอ้ยสามสิบ ruby ว่ะเฟี้ยวจัด โอเคต่อไปครับห้าอันโอ้สิบใบหวานเจี๊ยบเธอเฮ้ยคุ้มคุ้มกระดานเนี้ย แต่กลัวมันรีมากเลยเข้าเส้นชัยมันจะรีไหมเอ้าเฮ้ยได้หินนะนี่ว่ะโอ้ดีดีดี ต่อไปครับขอสี่ โอ้ห้าดิโอ้โห แม่งเลยไปหนึ่งช่องดูดิกบก็ดาวผมโอ้ตายแล้วสองครับหนึ่งสองเอาโห สามก็ไม่ได้เหรอห้าสิบรูบี้นั่นน่ะห้านะครับผม เอา เรียบร้อยครับกบเก้าดาวผมหายไปตัวหน้าตัวตาเลย <laughs> โอ้ได้กระดานดีใช่ว่าเราจะได้นะครับทุกคนนะถ้าแบบอ่า เราดวงไม่ดีเนี่ยไม่ไปลงช่องกบก็ยังไม่ได้กบเก้าดาวนั่นเองนะครับเออ โอ้สู้ๆต่อไปนะไม่ต้องเสียใจว่าคุณได้กระดานแบบกระจอกงอกง่อยกระดานง่อยๆพวกนั้นนะครับเดี๋ยวเล่นๆไปก็อาจจะได้กระดานดีๆแต่ไปลุ้นอีกทีว่าจะได้กบเก้าดาวไหมนะอีกเรื่องเลยดูเขาดูผมสิผมได้กระดานโคตรเทพโอ้เต็มบุญไป เกลือเทพเว้ยโอ้โหไม่ลงช่องกบ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาตัวกระชากที่เราได้มานะครับสิบใบเนี่ยมาลงในตู้นี้กันต่อเลยนะครับวันนี้ผมต้องได้ พูดแล้วก็ท้อเนาะ เปิด บอกดิขอสักตัวหนึ่ง โอ้โหอ่าสามร้อยนะครับไอตัวนี้เหมือนผมเปิดได้ตอนแรกเนาะ โอเค ruby ที่เราได้มาสามสิบ ruby ก็ลงตู้นี้เลยปั้งเรียบร้อยครับไม่ออกจบแยกย้ายนะครับ ไอ ดี หลักเราไม่ได้นะครับ ไอ ดี ใครได้กี่ลุงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมไปต่อที่ ไอ ดี รองกันดีกว่านะครับโอเคไป อ่ะ ตอนนี้ผมเข้าเกมไม่ได้นะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะผมแบบอยู่ตรงนี้นานมากแล้วนะครับเกือบอ่ายี่สิบนาทีได้นะ โอ้โหแล้วผมก็ทนไม่ไหวนะครับผมเลยตัดสินใจ กดเข้าไปแม่งแชทหา LINE Rangers เลยเนี่ย <laughs> มันดูผมถามมันว่าจะได้มันคือโหลหลังจากที่ผมทักไปนะไม่เกินห้านาทีผมก็เข้าเกมได้แล้วนะครับไม่รู้เกมแบบ มันไปปรับ rate หรือเปล่าวะบางทีไอดีนี่ผมอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งนะแล้วเกมแม่งมันแก้ไขเว้ยแก้ไขให้ผมเข้าเกมไม่ได้แล้วเหมือนเอารางวัลผมออกอ่ะ <laughs> เป็นไปได้สูงแล้วเนี่ยเออฮัลโหลโอเคนะครับเราจะไม่ลุยจากตรงนี้นะเราไปลุยจากตรงนี้กันดีกว่านะไป รับของแป๊บหนึ่งเว้ย โอเคนะครับทุกคนจากวันนี้นะเราจะกดไปที่ดาวตกเลยนะครับขอละผมกลัวแบบ จี เอ็ม มันแบบไปเปลี่ยนรางวัลผมมากเลยว่ะมันให้ทำแบบให้ผมเข้าเกมไม่ได้อ่ะเออคนอื่นเข้าได้หมดเลยผมเข้าไม่ได้คนเดียวสงสัยแล้วผมสงสัยแล้วหนึ่งนะบางทีผมอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งตอนแรกไงและเกมแม่งแก้ไข มาครับถ้าผมไม่ได้นะโอ้เกมแก้ไขจริงๆว่ะ <laughs> เฮ้ยผมเก็บห้าสิบค้อนนะปกติผมต้องได้รางวัลที่สองรางวัลที่หนึ่งแล้วนะครับอันนี้ เกมแก้ไขรางวัลจริงๆนะครับผมรับไม่ได้ว่ะ เฮ้ยผมเข้าเกมไม่ได้แล้วแบบดูดิแก้ไขรางวัลผมเนี่ยเออผมรู้แล้วเกมเนี่ย ได้รางวัลที่หนึ่งแล้วรีบรีบเข้าเกมแล้วเว้ยทุกคนถ้าไม่รีบเข้าเดี๋ยวแม่งเกมแก้ไขแบบผมเนี่ย <laughs> หลั่นละโอ้มีเป็นไปได้สูงแล้วเนี่ยเออผมได้แค่รางวัลที่สี่ว่ะเก็บห้าสิบค้อนหวังแบบรางวัลที่หนึ่งนะครับเฮ้ย ล้มเหลวอ่ะโปรเจกต์นี้ของเรานะเก็บน้อยหวังลุ้นรางวัลใหญ่นะครับโอ้ยคราวหน้าก็เก็บเยอะๆนะครับเออดูไว้นะครับเก็บน้อยใช่ว่าจะดีนะครับดู ได้แค่ลุงเดียวนะครับ <laughs> ผิดแผนนิดหน่อยนะครับทุกคนทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนั่นเองนะครับ <laughs> เสี่ยงจริงเว้ย เก็บห้าสิบค้อนจะแบบลุ้นรางวัลที่สองไงวะเนี่ยแต่แบบความเสี่ยงเฮ้ยอะไรวะ นี่ State Lucky เอาสลับแล้วนะครับอะไรวะโอ้โหสลับมาเกลือกว่าเดิมเว้ย ตารางนี้เป็นสำหรับคนที่อยากพัฒนา ไอ ดี ตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเขียวคัมภีร์ขนนกฟีนิกซ์อะไรพวกเนี้ยเอออุปกรณ์เกียร์สำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะอันนี้คือ ดีมากแต่ว่าเราไม่ต้องการเว้ยทุกคนเรามีอยู่แปดการ์ดนะครับก็สุ่มๆไปนะครับโอ้ยผิดพลาดนิดหน่อยว่ะ ผมแบบสงสัยเกมมากแล้วเพราะว่าผมเข้าเกมไม่ได้ตอนแรกเกมอาจจะเข้าไปแก้ไข ไอ ดี ผมไปถอนรางวัลผมออกไงเออแล้วให้ผมได้รางวัลที่สี่แทนเงี้ย เสียใจว่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม